เราไปดูสถานการณ์ความตึงเครียดในต่างประเทศกันบ้างครับ ความตึงเครียดระหว่างจีน สหรัฐ จีนไต้หวันก็ยังเป็นเรื่องที่ workpoint today ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ วันนี้มีท่าทีที่ไม่ได้มาจากจีน ไม่ได้มาจากสหรัฐ ไม่ได้มาจากไต้หวันครับ แต่มาจากญี่ปุ่น เป็นท่าทีจากนายชินโซอาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่ออกมาพูดผ่านระบบ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ในงานสัมมนาที่จัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยด้านนโยบายแห่งชาติของไต้หวัน ช่วงหนึ่งเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีอาเบะได้ฝากไปถึงจีนนะครับว่าญี่ปุ่นและสหรัฐ จะไม่สามารถอยู่เฉยได้ครับ หากจีนทำการบุกไต้หวัน และขอให้ทางรัฐบาลปักกิ่งเข้าใจในเรื่องนี้ด้วย อดีตนายกรัฐมนตรีอาเบะได้ยกตัวอย่างกรณีเกาะเซนกากุ หรือที่จีนเรียกว่าเกาะเตียวหยู ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างสองชาติ รวมไปถึงเกาะซากิชิมะและเกาะโยนานุโยโยนากุนิ อยู่ห่างจากไต้หวันราวๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ทำให้การที่จีนจะรุกรานไต้หวันนั้นจะถือว่าเป็นอันตรายต่อทางญี่ปุ่นด้วย โดยนายอาเบะยังย้ำด้วยนะครับว่าภาวะเร่งด่วนของไต้หวันก็คือภาวะเร่งด่วนของญี่ปุ่นเช่นกัน และยังเป็นภาวะเร่งด่วนของพันธมิตรญี่ปุ่นสหรัฐด้วย ซึ่งคนในรัฐบาลปักกิ่งโดยเฉพาะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่ควรที่จะเข้าใจผิดในเรื่องนี้ โดยการที่ญี่ปุ่นมีฐานทัพของสหรัฐอยู่ รวมไปถึงในเกาะโอกินาวา ซึ่งใช้เวลาบินไปไต้หวันไม่นานเนี่ยนะครับ ทำให้ญี่ปุ่นจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของสหรัฐ หากกองทัพจีนตัดสินใจใช้กำลังทหารบุกไต้หวันจริงครับ โดยเมื่อปีที่แล้วอดีตนายกรัฐมนตรีอาเบะประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้นำประเทศเนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังถือว่ามีอิทธิพลภายในพรรครัฐบาลอยู่ นายอาเบะยังทิ้งท้ายในการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะครับว่าญี่ปุ่นไต้หวันและทุกคนที่เชื่อมั่นในประชาธิปไตยจะต้องคอยย้ำเตือนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่เรื่อยๆนะครับว่าอย่าก้าวล้ำเส้นไปในทางที่ผิดครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างประเทศที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของจีนกับไต้หวันแต่ว่าเป็นท่าทีของญี่ปุ่นซึ่งทุกคนก็รู้กันดีแหละครับว่าญี่ปุ่นคือพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกา